อู้ปลาดุกปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นั่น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  อู้อู้อู้ ฝนตกวันที่ห้าครับผมพี่น้องครับ แห้งเลือดเติบอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อยู่ ไปเดี๋ยวไปลาดปากซักนะครับ ตกวันที่ห้า ชั่วโมงหนึ่งได้ แห้งแล้วก็คอยแห้งแล้วก็คอยนะครับนี่ บืนบ่ปะ นะนะ เฮ้ย ตรงนี้บ่มีห้อยขึ้น ขึ้นมันก็จะขึ้นป้องนี่แหละ อู้ปลาดุกปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นั่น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  อู้อู้อู้ อู้ดุกใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นฉมวกได้นี่เป็นอันนี้ไม่ อยู่ ออกไปหลายแน่ละที่นี่ โอ้ อุ้ยเหลืองเหอเลยพี่น้องเอ้ย หาแล้วบ่ได้เอาฉมวกมานำ อืม อุ้ย เหลืองเหอเลย จังหวะขึ้นพอดี <laughs> เอาพอได้ปนครับผม อืม เอาไปเบิดแล้วละ ใส่นี่เอาไม่เอา สมองหาบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ดูปะ ค่อยแตกไปทางพุ่นอยู่ครับ แต่ส่วนมากว่าจะขึ้นมาทางนี้แหละนี่ น้ำมันเต็มสาอยู่ ฉมวกหาบ่เห็น ใส่ไม้เอ้า ว้าย ตัวเดียวดินะ หยังวะ ท่านี้บ่บื้นมา เพราะน้ำบ่ทันหลายนะครับนี่ถ้าบื้นไปก็บ่รอดดอกนี่งั้นน่ะยังอันนี้ ถือจังหวะพอดี ขึ้นมาทางนี้บ่บุนี่ เห็นดุกไงบื้นมาทางพี่แหละ สายลงแบงก็จะขึ้นจังเลย ตอนนี้น้ำไหลแล้วครับ มันบ่ขึ้นเนาะบ่ขึ้นมาทางนี้ มันก็แท้แดนกัน บ่บื้นครับ ยิ้มยิ้มยับยิ้มยับอยู่นี่วะ บ่มีห้อยบืน มันบืนไปแน่หรอบ่ อืมบ่มี บ่ขึ้นครับ น้ำมันไหลลง โอ้เดี๋ยวปน <laughs> เดี๋ยวปนหนึ่งครับผมพี่น้อง พอดีละเดี๋ยวปนเดี๋ยวพ่อเฒ่ากินพอดีแล้วครับผม ตกที่หารถเติบพอมีน้ำแน่อยู่ครับ เดี๋ยวกลับไปเมืองอีกที่หนึ่ง แต่ได้กินเลือดมันคือจะบ่ขึ้นเนาะ นี่แต่ว่าหน้าเพิ่นหน้านี้มีน้ำอยู่ มอขึ้นเลย มันได้กิน เลือดหมูมัน ออกไปแล้วล่ะ น้ำก็ใกล้สิเต็มสาแล้วครับผมแต่พอเต็มสานี่งั้นน้ำบ่มีน้ำแท้ๆ มาขึ้นมาเลย เดี๋ยววนกลับก่อนมึงในตีกันแท้ ปกติทางนี้ก็บืนเลยแต่ตกแห้งนี่ ถ้าเราได้น้ำขึ้นมาแท่นนี่ มันสิบืนมาทาง ฝนตกแห้งนี่สิเห็นห้อยบืนเลยล่ะ แต่ก็ออกไปแน่ล่ะคือ ออกมาก็สิแห้งตายคือ คลิปที่ผมมาใส่เบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งละ ถ้าฝนมันขาดช่วงนะ แห้งใช่ไหมแต่ว่าตกมาคืนตกมาแค่ชั่วโมงเดียวนี่น้ำก็คง ตีนกระแทกครับ เดี๋ยวน้ำเต็มสามันก็อยู่ตัวล่ะ ได้ตัวเดียวก็เอาตัวครับ ตัวใหญ่ตัว อ้วนปึกซึกเลย ลื่นบ่ท่านนี่ บ่บืน เอาละ ถ้ามัน ออกมากะให้มันได้ไข่ในงานนานะ โอ้ปลาอ้วนปึกซึกดีจังวะ มาก็อยู่งานนี่แหละครับบ่ไปไสดอกปลา เริ่มมีน้ำก็ ภาวนาภาวนาว่าให้ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับมา เพราะว่า เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกมานี่ ปลาสิตายนะ เหมือนคลิปที่แล้ว ที่ผมมาใส่เบ็ดน่ะปลาข้างโคกตายแซวเลย ถ้าฝนบ่ตกมาเนี่ยฝนหยุดแล้วครับ หกโมงหกโมงกว่าแล้วไปในปนแหละครับ <laughs> พอดีต่อ ปนเสาร์พอดี ไปครับผม คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้แล้วครับ คลิปสั้นๆกับมึงเอาเนาะพี่น้องเนาะมึงบรรยากาศให้พี่น้องได้มึงบรรยากาศ ในส่วนที่ ช่วงที่ฝนตก ปลาบื้นกับบื้นหน่อยโพด <laughs> มาประท่านไว้นั่งดอกครับ นะครับผม คลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ หน้าลุงแบงก็จะขึ้นจังเลย เนี่ยถ้ามามันก็จะขึ้นมาพี่แล้วครับนะ ถ้าผุนมันลุมมันวะ ลุมปุ๊บมันจะขึ้นมาทาง ขึ้นมาทาง แล้วขึ้นมางานนี่ ช่วงฝนตกนั่นโอ้ย แห้งๆว่าหันนั่นนะ บืนบืนเป็นทางมาจังสีเลยครับอืมบืนเป็นทางมาเลย นี่ขามไปหน้าเถาแก่ก็มี ฝนบอดีครับปีนี้ ฝนดีทุกปีนี่มีน้ำแล้วได้ในงานหน้านี่กรกฎานี่ กรกฎาสิงหา เริ่มใส่ละกรกฎา เริ่มใส่เบ็ดปลาเก่าละ เดี๋ยวมึงทางนี้ก่อนเพื่ออันบืนทาง โอ้ หมองงามๆเป็นเพียเบิดเลย บืนบ่ทางนี้ จึกจักจึกจักขึ้นมา จึกจึกเอา บ่ขึ้นครับผม หน้าเพิ่น น้ำไหลครับนะ บรรยากาศตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ มีบ่ บ่อนปุปะปุปะบ่ มีซีรี โอ้สแกฉีดยาจ้ะ อืม โอ้ ไอแค้นมากแล้วครับไปเดี๋ยว เข้าบ้านก็ครับ บืนกับบืนตัวเดียวพด บืนหน่อยพด